สวัสดีครับพบกับทางช่องช่างแฮกแปดสิบสี่นะวันนี้พามาดู รถออโต้นะฮะรถเคยผ่าเครื่องหรือไม่ผ่าเครื่องนะฮะ หรือรถ อ่ารถ automatic ทุกรุ่นนะฮะบางรุ่นก็ไม่มีกรองน้ำมันเครื่องบางรุ่นก็เป็นแค่รุ่นถ้ารุ่นเล็กก็จะเป็นแค่กรองธรรมดานะฮะมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ อ่ะมาให้ดู นี่นะฮะ ตัวนี้ นะไม่โฟกัส นะกาวปกิน เศษมีทั้งเศษเหล็กนะ เวลาผ่าโค้งผ่าเครื่องและถ่ายน้ำมันเครื่องนะสัก สามสี่รอบแล้วก็ถอดมาเช็คมาทำความสะอาดหรือซื้อมาเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะฮะตัวนี้ไม่ได้แพงนะฮะ นี้ มีความรู้สึกว่ารถ คันนี้ นะฮะ มีการกินน้ำมันเครื่องรถผมเองนี่แหละ งงๆกับมันอยู่ นะฮะ ก็เลย อะไรแล้วก็ไม่ได้เช็คเพราะว่าเครื่องเพิ่งทำไปแล้ว ปกติทำเครื่องก็ สักหนึ่งเดือน จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็จะเอาถอดมาเช็คนะฮะ ก็ เรียกว่า รถเกียร์รถเกียร์ก็จะมีเป็นตะแกรงแผ่นสี่เหลี่ยมนะ โดยทั่วไป ก็ อย่าลืม เอามาเช็ค หรือเปลี่ยนนะฮะล้างทำความสะอาดก็ได้นะฮะ ก็ ระวัง นี่คือสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุทำให้น้ำมันเครื่องไปเลี้ยง ฝาสูบไม่เพียงพอนะฮะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม